ครับมาชมบรรยากาศยามเช้ากับทุ่งนาครับกำลังขึ้นเขียวขจีเลยนะครับ ผมวันนี้นะครับอ่า ถือว่าชมบรรยากาศ ทุ่งนาข้าวหวาน <laughs> ก็ต้องขยันลงมาดูหน่อยนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ แล้วก็แล้วก็สิ่งที่จะมาหานะครับ นี่ครับได้ลูกหนึ่งแล้ว เห็ดเผาะเห็ดเผาะนะครับ <coughs> เดินมาก็ไม่จะเจอแค่เห็ดเผาะนะครับ อ่า นี่ครับ เห็ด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  อ่า เห็ดผึ้งชาตินะครับ หนึ่งดอก สองดอกนะครับ แล้วก็มีดอกที่สามนะครับ ที่เหลือไว้เมื่อวานนะครับว่าอ่าเหลือไว้เราจะยังไม่เก็บนะครับ ให้มันโตก่อนค่อยมาเก็บนี่แหละครับ โตแล้ว <laughs> ครับสองดอกนะครับ อ่า ดูไปเรื่อยครับดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยดูไปเรื่อย อ่านี่ไงอีกดอกหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้เห็ดหน้าแร่นะครับ เห็ดหน้าแร่ครับ อันนี้เห็ดหน้าแร่ เอาละสิไม่ได้เอาถุงมาครับ นี่เห็ดผึ้งชาติอ่า หางนกยูงครับ ที่เราเหลือไว้นะครับ อ่า วันนี้มีสามดอกด้วยนะครับ นี่ครับเขาจะมีขาสีแดงๆครับเห็ดผึ้งชาติหางหางนกยูงนะครับเขาเรียกว่าหางนกยูงนะครับ อ่านี่ครับ อ่า นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเห็ด อ่าผึ้งชาติหางนกยูงนะ อ่าสวยๆแดงๆเลยครับ นี่วันนี้นะครับ เราจะพอได้แกงอ่าเล็กๆน้อยๆหรือเปล่านะครับ ไปครับไปดูกันว่าจะมีอีกไหมนะครับ ไปครับ วันนี้ต้องเอานะครับ วันนี้ หาอะไรมากินครับ เสียมก็ไม่ได้เอามานะครับ แต่เราก็ มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับในกระเป๋านะครับ นี่แน่นะครับ อ่า อันนี้อันนี้สับแล้วนะครับ นี่ อ่าก็จะพอได้แกงใส่กับเห็ดที่ได้มานะครับ โอ้ยหม้อเล็กก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ อ่า สองหน่อสามหน่อที่เหลือไว้ ก็จะบวกกันพอดีพอดี <laughs> อ่านะครับ นี่ไงครับ อ่า ถึงเวลาต้องบวกแล้วครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่า เหลือไว้เก็บไว้กิน ให้มันถูกจังหวะถูกเวลานะครับ อ่า อ่านะครับไปครับไปครับอ่า เห็ดดวงเล็กๆนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ อ่า อ่านี่ครับ อ่า มีดดวงเล็กๆแต่ค่ะอย่าอย่าดูถูกอย่าดูถูกนะครับ อ่า วันนี้วันนี้ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งหน่อไม้ มันก็จะพอดีกับการ แกงเห็ดใส่หน่อไม้นะครับ วันนั้นเราเหลือไว้ สองหน่อหรือสามหน่อเอ่ยเฮ้ย หน่อนึงครับนี่นี่ เล็กๆน้อยๆเราก็เอาครับ ว่า แบก ขึ้นตรงนี้ ไม่ดีนะครับ เวลาเราเดินไปเดินมามันจะยุ่งยากนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ วิธีของการหาอยู่หากินแบบพออยู่พอกินนะครับ มันก็จะมีให้เราได้เก็บกินเล็กๆน้อยๆนะครับ อืม นี่แต่ละครั้ง แต่ละคราวแต่ละวันนะ ไปครับทีนี้ไปดูในป่ายางกันครับ ป่ายางนาข้างบนนะครับ ว่าจะมีเพิ่มไหมกับเห็ดของเรานะครับนะครับ มาแล้วนะครับ ถึงป่ายางนาของเราครับ สิ่งแรกที่เราได้ก็คือนี่ครับสวยมากๆครับดอกกระเจียวนะครับอืม อ่า อ่าเราได้สิ่งแรกในการที่จะไปแกงใส่กันครับ กินแบบรวมๆเลยนะครับ แกงเห็ดแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ดอกกระเจียวด้วยโอ้ยธรรมชาติที่ลื่นลมซะเหลือเกินนะครับ ดูไปเรื่อยครับว่าเราจะมีเห็ดมีอะไรไหมนะครับ ไปครับ เห็ดหน้าแร่นะครับเนี่ยเห็ดหน้าแร่นะครับ วันนี้จะเป็นวันที่เก็บจะได้มากได้น้อยก็เอาไปผสมรวมๆกันนะครับ ครับ ไปครับไปต่อไปต่อครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เริ่มมีมาแล้วครับ เผื่อด้วยก่อน ข้างๆเผื่อมีครับ อ่าสองดอกนี้ก็สุดยอดแล้วครับเนี่ยดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ หน้าแร่ครับเห็ดหน้าแร่นะครับ อ่า ก็จะมีให้เราพอได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยหล่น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 ทำไมเนี่ยนะครับ อ่า ครับ ครับ เกิดบางๆซะเหลือเกินนะครับ บังแค่ไหนอ่า <laughs> ก็ต้องหาให้เจอนะครับอืมนะครับอ่าไปเรื่อยๆครับ นี่นี่อีกดอกนึงครับนี่อีกดอกนึงครับ อ่า อ่าเจออย่างนี้ก็อ่าถือว่าพอได้ อ่า เก็บอยู่เก็บกินแล้วครับแบบนี้นะครับ ไปต่อครับไปต่อนี่ครับดอกนึงครับ เจอแล้วเจอแล้วนะครับ เอาสองดอกครับ อ่า สองดอกก็ สุดยอดนะครับ ค่อยๆเก็บกันไปครับ เราจะเจออีกไหมครับ เอ๊ะทำไมปีนี้มีแต่เห็ดหน้าแรกเกิดเนี่ยเห็ดอย่างอื่นไม่เกิดเลยเนี่ยนะครับไปครับ เจออีกแล้วครับกำลังตุ่มๆสวยๆด้วยสองดอกนะครับ เล็กก็จะเอาครับวันนี้นะครับ วันที่เราจะได้แกงเห็ดแซ่บๆนะครับเล็กก็จะเอานะ <laughs> วันนี้นะครับ ไม่ใช่เห็นน้อยเหมือนวันก่อนนะครับไปครับครับดอกกระเจียวเพิ่มนะครับ ถึงจะลกหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับขอให้เห็นเถอะนะครับ ขาวๆเงี้ยนะครับ หนึ่งดอกนะครับ สองดอกนะครับ สามดอกนะครับ สวยๆเลยนะครับ กำลังออกดอกสวยๆขาวๆเลยครับ นี่แน่ครับสี่ดอกนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ กระเจียวของเราครับ อ่า วันนี้ก็มีของแกงจนได้นะครับ ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดทั้งดอกกระเจียวแกงใส่กันก็โอ้ยแซ่บนะครับไปครับ ครับหนึ่งดอกนะครับดอกกระเจียว อุ้ยขาดเอาขาดก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ไปครับอีกดอกนะครับ สวยๆนะครับ โอ้ยได้มาตั้งหัวด้วย เอาทำกันครับ เอาทั้งหัวก็เอา <laughs> ไปครับไปต่อไปต่อดูดอกนี้ครับ โอ้โห สวยงามเลยครับ ดูพี่สาวมาเหน็บตะไคร้นะครับเนี่ย <laughs> ขนาดเหน็บตะไคร้ไว้แกก็ไม่เก็บนะครับเนี่ยนี่ครับแกเอาตะไคร้มาเหน็บไว้นะครับตามคันนาครับ <laughs> นี่ครับการหาหาปลูกไว้แบบธรรมชาติแบบบ้านๆอย่างนี้ครับแกจะมาปลูกไว้เป็นแถวอย่างนี้ครับ แกจะมาเหน็บเอาไว้ ถึงเวลามันเกิดมันขึ้นก็จะได้เก็บกินง่ายๆอะไรเงี้ย ให้ขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปยุ่งยากว่าต้อง ต้องมาลดต้องมาพรวนดินครับให้ก็เกิดเอง <laughs> ถ้าเกิด <laughs> ถ้าไม่เกิดก็แล้วไป <laughs> บ้านผมเป็นอย่างนี้ครับ ป่าป่าบ้าบ้า ครับ ไปครับ นี่แหละครับวันนี้นะครับ เดินเลาะทุ่งนา แต่ก็พอได้แกงหนึ่งหม้อแซ่บๆครับ แกง หน่อไม้ใส่เห็ดใส่ดอกกระเจียว โอ้ย ความสุขของชีวิตบ้านๆมีอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่าครับนี่ครับ เอ้ยได้หม้อหนึ่งนี่ก็ได้ทั้งวันนะนี่ครับอ่าทั้งน้ำมั่งผักมั่งเก็บใส่กัน โอ้ย ความแซ่บอย่าบอกไผเด้ออย่าบอกไผเด้อนะครับ แซ่บๆกันเลยครับนี่นะครับ เดินเลาะทุ่งนาวันนี้นะครับผมนะครับ โอ้ย้อนแสงย้อนแดดนะครับวันนี้อืม นี่ครับ เดินเลาะทุ่งนาไปก็ โอ้ย นานๆจะได้เห็นที่นะครับ ตามแถวบ้านนี้ครับ หางนกยูงนะครับเห็ด เห็ดผึ้งหางนกยูงนะครับ เห็ดผึ้งชาติอย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็ดหน้าแร่นะครับนี่ครับ อืมเห็ดเผาะก็มี สามสี่ ดอกอ่าพอได้เคี้ยวปุ๊บปะปุ๊บปะหน่อไม้ ดอกกระเจียว โอ้ย แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับวันนี้นะครับ กับการ เดินเลาะทุ่งนา <laughs> เนี่ยนี่ครับสองที่รวมกันนะครับที่ทุ่งนาข้างล่างโน้นแล้วก็ขึ้นมาที่ป่ายางตรงนี้นะครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ไปแกงเป็นหม้อแซ่บๆกันดีกว่าครับ ไปครับ